อัญญา บอนสีสวัสดีครับ พบกับอัญญา บอนสีเช่นเคยใน อี พี ไม้กระถางหกนิ้ว วันนี้ก็นำมาเสนอ หกสิบ กระถางเช่นเดิม ที่เห็นอยู่นี้เป็นไม้ที่เรากำลังจะทำการเปลี่ยนกระถางเป็นไซส์แปดนิ้วเพื่อทำการตั้งแม่ บางต้นก็โตคุมกระถางมากแล้วนะ ถ้าจริงๆแล้วถ้ามีพื้นที่วางห่างๆกันเขาก็จะฟอร์มใหญ่ ความสวยนะครับ ความสูง หากไม่มีพื้นที่ก็จะสูงสูงยืดยืดสักนิดนึง ดังนั้นถ้าเรารีบเปลี่ยนกระถางตอนที่ฟอร์มยังไม่สวยนะ ฟอร์มยังไม่สูงมาก เขาก็จะแผ่แผ่ใบออกไปด้านข้างได้ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าปล่อยให้เขาวางชิดติดกันในกระถางเล็กๆ เขาก็จะพยายามยืดแล้วก็สูงเพื่อแย่งแสงแดดกันก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจง เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษ จัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งแบบเหมาๆกรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางเราคิดที่ ห้าสิบ บาทเท่ากัน จะเหมากี่กระถางก็ได้ ระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน ภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วัน หากเนิ่นนานกว่าที่พ่อค้าแจ้ง สามารถติดต่อกลับมาที่อัญญา บอนสีเพื่อให้ทางอัญญา บอนสีทำการติดต่อทวงถามเช็คหมายเลขพัสดุให้ หรือสามารถเช็คจากหมายเลขพัสดุที่ทางอัญญา บอนสีส่งให้ได้ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติม มุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข อี พี แต่ละ อี พี จะมีลักษณะหน้าไม้จำนวนต้นจำนวนหน่อและและราคาไม่เท่ากัน ดังนั้นท่านต้องจดจำหมายเลข อี พี และวันที่เพื่อให้ได้บอนสีที่ตรงกับที่ยกในคลิป ส่วนด้านล่างซ้ายมือเป็นหมายเลขติดต่อเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์สามารถติดต่อได้ทั้งสองช่องทาง มาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับนางอุสามณีกระถางที่หนึ่งเริ่มกัดสีมาแล้ว ใบยาวสวยแล้ว สองต้นนะครับ สองต้นในกระถางฟอร์มกอกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นางอุสามณีให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นางอุสามณีกระถางที่สองฟอร์มสวยๆเป็นกอนะครับ ปลูกสองต้นในกระถางให้แล้วเป็นกอนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นางอุสามณีกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับม่านชมพูวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับ กระถางนี้มีสองต้นกัดสีสวยๆมาแบบนี้แล้ว ม่านชมพูกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ม่านชมพูให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เมืองฉิมพีวันนี้มีมาแบ่งสองกระถาง เมืองฉิมพีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ ปลูกสองต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ เมืองฉิมพีให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ เมืองฉิมพีกระถางที่สองครับ ความสวยๆสองต้นในกระถาง เมืองฉิมพีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับ กระถางที่สอง หนึ่งร้อยบาทครับ ม่วงมงคลฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถาง ม่วงมงคลสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆเต็มฟอร์มแล้วนะครับ กระดูกม่วงม่วง ม่วงอมชมพูกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับม่วงมงคลกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับ ม่วงมงคลกระถางที่สอง ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ ม่วงมงคลกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับม่วงมงคล จังหวัดขอนแก่นครับแดงสวยใบกลมๆแบบนี้ครับ สองต้นในกระถาง ต้นโตๆจังหวัดขอนแก่นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับจังหวัดขอนแก่นให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เจ้าฟ้ากุ้งวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเจ้าฟ้ากุ้ง ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ วาสนาดีวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางกระถางละสองต้นนะครับวาสนาดี วาสนาดีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับวาสนาดีกัดสีสวยๆมาแล้ว กระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทครับ วาสนาดีกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับมีสองต้นในกระถาง กัดสีสวยๆนะครับ วาสนาดีสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เสตามารามาศนะครับมีด่างอยู่นะครับสีเหลืองมาแล้ว เสตามารามาศกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ เสตามารามาศกระถางที่สองนะครับ หนองเขา สวยงามนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ องค์หญิงทอฝันกระถางที่หนึ่ง ป้ายสวยๆนะครับองค์หญิงทอฝันกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับองค์หญิงทอฝันป้ายสวยๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่ง องค์หญิงทอฝันกระถางที่สองครับ ป้ายสวยๆ กระถางที่สอง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับองค์หญิงทอฝันกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ นาคินเทวราชวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางวันนี้กระถางที่หนึ่งฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับสองต้นในกระถาง เป็นเอกลักษณ์ของสวนเรานะครับสองต้นในกระถางขึ้นไป แถมมีหน่อด้วยแถมมีหน่อด้วยก็มีนะครับ สองต้นในกระถาง นาคินเทวราชกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สิบบาทครับนาคินเทวราชให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง นาคินเทวราชกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันครับนาคินเทวราชกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาท นาคินเทวราชกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ชายชนฟอร์มสวยๆ ป้ายสวยๆด้วยครับกระถางนี้กระถางที่หนึ่งพ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับนะ ชายชนกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ ชายชนกระถางที่สองครับวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางกระถางนี้กระถางที่สองชายชน ป้ายสวยๆแบบนี้ชายชนกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับชายชนกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ฉัตรธินกรครับหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อนะครับ หนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อฉัตรธินกรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฉัตรธินกรหนึ่งร้อยบาทครับรัตนรุ่งโรจน์ฟอร์มสวยๆนะครับ หนึ่ง พายสวยหนึ่งต้นนะครับแล้วก็เป็นสายลุ้นอีกหนึ่งต้นในกระถางเดียวกัน รัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับรัตนรุ่งโรจน์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ พายจันทร์สองฟอร์มสองต้นในกระถางพายจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับพายจันทร์ เจ้ากรุงอังวะฟอร์มสองต้นในกระถางกาบสวยๆนะครับ เจ้ากรุงอังวะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเจ้ากรุงอังวะให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ดาวเครื่องดินวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางครับกระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับดาวเคียงดินกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ ดาวเคียงดินกระถางที่สองครับ กระถางนี้มีหนึ่งต้นมีสองต้นกับหนึ่งหน่อ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับดาวเคียงดินกระถางที่สองให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับขุนไก่ป้ายสวยๆสามต้นในกระถางขุนไก่กระถางนี้กระถางที่หนึ่งพ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับขุนไก่กระถางที่หนึ่ง สามต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ขุนไก่กระถางที่สองป้ายสวยๆเช่นกันฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับขุนไก่กระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เต่าเรียกทรัพย์สองต้นในกระถางนะครับกระถางอีกต้นหนึ่งยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ต่อเรียกทรัพย์บุกสองต้นในกระถาง ต้นโตกัดสีมาแล้วแบบนี้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เต่าเรียกทรัพย์เป็นลักษณะเด่นของเขาก็จะใบงุ้มลงแบบนี้นะ ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ มีกระถางเดียวนะครับเต่าเรียกทรัพย์ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับยอดมงกุฎสายลุ้นนะครับ วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางยอดมงกุฎสายลุ้นกระถางนี้สองต้นในกระถาง ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับมงกุฎสุดยอดมงกุฎสายลุ้นให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ทศกัณฐ์ ฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับกัดสีสวยๆแบบนี้ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับทศกัณฐ์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เมืองเพชรบุรีนะครับสีเขียวกำมะหยี่แบบนี้เมืองเพชรบุรีหนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเมืองเพชรบุรีให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ มากันตะกะครับ สองต้นกับสี่หนอ ให้ดูฟอร์มกองเขานะ สองต้นกับสี่หนอกระถางนี้ม้ากันตะกะพ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับม้ากันตะกะกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กันตะกะกระถางที่สองครับฟอร์มสองต้นกับ สามหน่อ หน่อเขาหน่อโตๆนะครับฟอร์มสองต้นสามหน่อ กระถางนี้ไปปลูกอีกสักพักก็เป็นกอสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับม้ากันตะกะกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เป่าบุญจิ้น ฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆ เป่าบุญจิ้นกัดสีมาแล้วสวยๆนะครับกระถางนี้ สองต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเป่าบุญจิ้นให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เป่าบุญจิ้นฟอร์มหนึ่งต้นกับ สองหน่อนะครับ หนึ่งต้นกับสองหน่อหน่อสวยๆหน่อโตแล้วนะครับเป่าบุญจิ้นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเป่าบุญจิ้น ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับปาดเมืองขอนฟอร์มสองต้นกับสองหน่อ สองต้นกับสองหน่อ ปาดเมืองขอนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับปาดเมืองขอนต้นโตๆให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สองฝั่งโขงฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ สองต้นกับหนึ่งหน่อสองฝั่งโขงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสองฝั่งโขงให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สาลิกาลิ้นทองวันนี้มีมาแบ่งสามกระถาง สาลิกาลิ้นทองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับสาลิกาลิ้นทองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สาลิกาลิ้นทองกระถางที่สองครับฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันครับ ฟอร์มสวยๆใบฟอร์มของเขายัง ไม่ยืดนะครับฟอร์มกำลังพอดีกระถางนี้ไปให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสาลิกาลิ้นทองกระถางที่สอง ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสาลิกาลิ้นทองกระถางที่สามครับ สองต้นในกระถางเช่นกันกัดสีสวยๆมาแล้ว สาลิกาลิ้นทองกระถางที่สามพ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสาลิกาลิ้นทอง ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เศรษฐีริมนาคฟอร์มเล็กนะครับก็เล็กลงมานิดนึงเนื่องจากกระถางค่อนข้างที่จะเล็กให้เป็น ห้าจุดห้า นะ กระถางห้านิ้ว กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางห้านิ้วให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เศรษฐีริมนาคกระถางที่สองนะครับฟอร์มโตนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่สามครับฟอร์มนี้ใบไม่ดกกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับกระถางที่สามให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ เท้าดำไพวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับกัดสีสวยๆแบบนี้เลยฟอร์มหนึ่งต้นในกระฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับเป็นลำไผ่ป้ายหนึ่งเป็น ไม่ป้ายหนึ่ง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเท้าดำไผ่กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเท้าดำไผ่ไม่ป้ายนะครับ สายลุ้น กระถางนี้มีสามต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับเท้าดำไผ่ ไม่ป้ายนะครับให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ พญาคอมดำวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับพญาคอมดำให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เพชรบ้านปทุมวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะครับกระถางละหนึ่งต้นนะครับ ป้ายสวยๆแบบนี้ เพชรบ้านปทุมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเพชรบ้านปทุมให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง เพชรบ้านปทุมกระถางที่สองครับ เพชรบ้านปทุมกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทเช่นกันครับเพชรบ้านปทุมป้ายสวยๆให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับดวงลำพรกัดสีสวยๆกัดเม็ดสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางดวงลำพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับดวงลำพรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เทพสายลุงกัดสีสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ เทพสายลุงให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับทองประกายแสดออกโทนสีส้มนะครับแดงออกอมส้ม ทองประกายแสดสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับทองประกายแสดให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ทรัพย์เศรษฐีฟอร์มสองต้นในกระถางวันนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับทรัพย์เศรษฐีให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับไก่ตัวงามวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางฟอร์มสองต้นในกระถางไก่ตัวงามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับไก่ตัวงามให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เพชรไพลี กัดสีสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเพชรไพลีฟอร์มสองต้นกระถาง หลวงราชเสน่หาฟอร์มสองต้นในกระถาง หน้าไม้สวยๆ ฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับหลวงราชเสน่หาให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง หลวงราชเสน่หากระถางที่สองครับ ฟอร์มโตๆกระถางที่สองกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหลวงราชเสน่หากระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ มณีวาสนาฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อ มณีวาสนาหนึ่งต้นหนึ่งหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หกสิบบาทครับ มณีวาสนา ให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ รัตนรังสีฟอร์มสอง ฟอร์มกอนะครับสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางรัตนรังสี กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับรัตนรังสีให้ไปที่ราคา หกสิบบาทครับ ทิพวารี วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางทิพวารีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับฟอร์มสวยๆนะครับห้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งทิพวารีกระถางที่สองครับฟอร์มสวยๆเช่นกันครับปลูกสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ หลอดแผงเขาครับออกทุนเขียว ฟอร์มหน้าครับใบ ใบรูปหัวใจนะครับกัดเม็ดสวยๆฟอร์มสวยๆด้วยนะครับ สองต้นกับหนึ่งหน่อ ออมนาคกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับออมนาคให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับนางกิรินีเทวีต้นโตโตฟอร์มสวยๆสองต้นกับหนึ่งหน่อ นางกิรินีเทวีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับนางกิรินีเทวีให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเพชรมารีนกัดเม็ดสวยๆสีสวยๆแบบนี้นะครับเพชรมารีนสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับเพชรมารีนให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ไก่ทองประเสริฐวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางไก่ทองประเสริฐสองต้นในกระถางแล้วก็มีหนอ แล้วก็มีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อไก่ทองประเสริฐกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ไก่ทองประเสริฐกระถางที่สอง ฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทเช่นกันครับไก่ทองประเสริฐกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับบันดาลทรัพย์ฟอร์มโตนะครับ กัดสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ บันดาลทรัพย์ต้นโตให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ บันดาลทรัพย์กระถางที่สองครับ ฟอร์มสองต้น ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนะครับ กระถางที่สองต้นโตๆ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทเช่นกันครับ ลูกไม้ใบไผ่ครับ โทนน้ำตาลและก็สีเขียว ใบไผ่สองสไตล์ในต้นเดียวกันในกระถางเดียวกัน กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับ ลูกไม้ใบไผ่ให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับ